เล่ากันว่าในสมัยโบราณตอนแถบอีสานตอนใต้ มีหมู่บ้านหนึ่งที่ถูกภัยพิบัติซ้ำซาก ทั้งโรคระบาด น้ำท่วม และโจรผู้ร้าย จนชาวบ้านต้องพึ่งพาหมอธรรมผู้แก่ชรานามว่า พ่อพรหม คืนหนึ่งพ่อพรหมฝันเห็น ดาวประกายเพชร ตกลงมากลางทุ่งนา กลายเป็นเสียงกรีดร้องของหญิงสาวผมยาวในชุดขาว ก่อนจะเลือนหายไป เขาตื่นขึ้นพร้อมเสียงกระซิบว่า จงสานเฉลวเพชร มันจักเป็นเกราะคุ้มภัยและบ่วงพันธนาการแห่งวิญญาณ รุ่งเช้า พ่อพรหมจึงนำไม้ไผ่มาสานเฉลวเป็นรูปดาว แต่ต่างจากเฉลวทั่วไป เขานำเศษเพชรเม็ดเล็กที่ได้จากการแลกเปลี่ยนกับพ่อค้าเร่ มาฝังไว้ตรงกลาง และทำพิธีเรียกขวัญแผ่นดิน ตั้งแต่วันนั้น ภัยพิบัติในหมู่บ้านก็สงบลง ไม่มีโจรกล้าเข้ามา ไม่มีโรคระบาดแพร่กระจาย ชาวบ้านจึงเชื่อว่าเฉลวเพชรคือของศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องหมู่บ้าน แต่ความลับกลับไม่ถูกเปิดเผยทั้งหมด เพราะพ่อพรหมเคยบอกไว้เพียงประโยคเดียวก่อนสิ้นใจว่า เฉลวเพชรใช้ปกป้องได้ก็จริง แต่ห้ามผู้ใดทำแตกเด็ดขาด เพราะมันคือกรงขังของบางสิ่ง